สวัสดีครับผมนายคณิศรตาลานครับ เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปข้าวซอยวันกลุ่มเราได้เริ่มก่อตั้ง ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แปรรูปผลิตภัณฑ์หลายอย่างเกี่ยวกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะฮะทำไรซ์เบอร์รี่มาเป็นหลักแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ได้ลูกชาย มาสานต่อ
สวัสดีครับผมนายธนศักดิ์ตาลานนะครับผลิตภัณฑ์ที่เรานำเข้าร่วมโครงการองค์คือผลิตภัณฑ์น้ำกล้วยไข่พร้อมดื่มเดิมทีนะครับจะเริ่มพัฒนาร่วมกับ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับหรือววนะครับเราได้ตัวต้นแบบมานะครับเราก็เอามาเข้าร่วมโครงการ KBO ต่อเพื่อกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชรครับยังมีนะครับ ทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับที่เข้ามาช่วยในเรื่องของ ดูในเรื่องของการตลาดนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ การวิจัยพัฒนาเพิ่มเติมครับ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะคะ ในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่นนั้นเนี่ยโดยเฉพาะสาขาวิชาการตลาดเราก็ได้นำน้ำกล้วยไข่ของกลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปข้าวสร้อยสุวรรณนั้นเนี่ยไปให้ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารของมหาวิทยาลัยเนี่ยสกัดแล้วก็ทดสอบส่วนผสมของน้ำกล้วยไข่ ซึ่งก็พบว่ามีปริมาณแคลเซียมสูง แล้วก็มีการปรับแต่งกลิ่นให้เป็นธรรมชาติแล้วก็นอกจากนี้นะคะ สาขาวิชาการตลาดก็จะช่วยดูแลในเรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์
ถ้านึกถึงจังหวัดกำแพงเพชรก็นึกถึงกล้วยไข่นะคะแล้วก็เราเลย มีการพัฒนาสู่เรื่องของการทำน้ำกล้วยไข่พร้อมดื่มนะคะสิ่งที่เหลือใช้จากน้ำกล้วยไข่เนื้อของกล้วยไข่เนี่ยนะคะมาทำเป็นขนมนะคะก็เป็นขนมคุกกี้กล้วยไข่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จังหวัดกำแพงเพชรมีความภาคภูมิใจที่จะขออนุญาตนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นการพัฒนาจากการสร้างกระบวนการเพิ่มมูลค่านะคะเข้าสู่กระบวนการคัดสรรในระดับประเทศนะคะ
ครับสำหรับตัวผลิตภัณฑ์น้ำกล้วยไข่พร้อมดื่มของเรานะครับเราก็ได้ใช้นะครับกล้วยไข่นะครับจากแปลงกล้วยไข่นะครับที่ได้รับมาตรฐานนะครับ จี ไอ นะครับมาใช้ในการผลิตของเราด้วยครับ ชาวเกษตรกรนะครับไม่นิยมเก็บผลผลิตในส่วนของกล้วยไข่ปลายเครือซึ่งมีขนาดเล็กไปจำหน่ายนะครับดังนั้นนะครับเรานะครับจึงมีการเชื่อมโยงกับเครือข่าย กล้วยไข่แปลงใหญ่ จี ไอ เพื่อนำผลผลิตส่วนตรงนี้นะครับมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์น้ำกล้วยไข่พร้อมดื่มตรงนี้ขึ้นมาครับสำหรับขั้นตอนการผลิตน้ำกล้วยไข่นะครับ หลังจากที่เราได้กล้วยมาแล้วนะครับเราก็จะนำกล้วยนะครับไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จะนำกล้วยนะครับไปยับยั้งเอนไซม์นะครับที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาลแล้วก็เราจะนำกล้วยที่ได้นะครับไปต้มสกัดแยกกากนะครับก็จะทำการควบคุมคุณภาพนะครับโดยการวัดปริมาณของแข็งนะครับพอเราได้ปริมาณของแข็งตามที่คุณภาพที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็จะนำการบรรจุนะครับลงขวดนะครับแล้วก็ทำการฆ่าเชื้อต่อไปครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะนำน้ำกล้วยไข่ที่ได้นะครับ มาติดฉลากนะครับ เพื่อนำจำหน่ายต่อไปครับ ซึ่งน้ำกล้วยไข่ของเรานะครับ ได้รับรองมาตรฐาน อย. ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนี้ทางสถานที่ผลิตของเรายังได้รับรางวัล อย. Quality Award ปี สองพันสิบหก ประเภทสถานประกอบการด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชน และรางวัล อย. Primary จี เอ็ม พี ปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันสิบแปด และยังเป็นสถานประกอบการที่มีผลิตภาพแรงงานสูงผ่านเกณฑ์มาตรฐานภายใต้โครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานสู่ เอส เอ็ม อี สี่จุดศูนย์ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน และทางกลุ่มยังได้รับรางวัล Bio Economy จากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชนด้วยครับ เราก็ได้ทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สอง ตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือน้ำกล้วยไข่นะครับ อีกตัวเรานำนะครับ by product นะครับจากการผลิตน้ำกล้วยไข่นะครับ นั่นคือตัวเนื้อกล้วยไข่นะครับ มาผลิตนะครับต่อยอดนะครับเป็นคุกกี้นะครับ พอเราพัฒนาออกมาได้นะครับ เราจึงนำนะครับทั้งสองตัวนี้ครับมาจับคู่กันนะครับ แล้วก็จัดเป็น box set นะครับ เพื่อนำไปใช้ในการนะครับเป็นอาหารเบรกนะครับ ในการอบรมสัมมนาต่างๆครับผมครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางเครือข่ายองค์ความรู้ KBO นะครับแล้วก็ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชรที่มีโครงการดีๆแบบนี้เข้ามาสร้างความเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ความยั่งยืนนะครับ ให้กับสมาชิกภายในชุมชนของเรานะครับ สร้างงานสร้างรายได้ต่อไปขอบคุณครับ